กลุ่มดาว Centaurus หรือคนครึ่งม้า เทพไครอน ที่เคยเป็นอมตะอยู่บนท้องฟ้า มีกาแล็กซี่ Centaurus A โอเมก้าเซนทอรี อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่ากลุ่มดาวขนาดใหญ่ทางท้องฟ้าทิศใต้กันนะครับ กลุ่มดาว Centaurus หรือคนครึ่งม้าหรือไครอน ไครอนก็อาจจะเป็นชื่อของตัวเซนทอร์ตัวนี้เนาะ เซนทอร์แปลว่าครึ่งคนครึ่งม้านะ เซนทอร์ตัวนี้อยู่ด้านทิศใต้ โดยมีกลุ่มดาวกางเขนใต้อยู่ทางใต้ของไอ้เจ้ากลุ่มดาวนี้เนาะ กลุ่มดาว Centaurus กำลังจัดการกับเจ้าหมาป่าลูปัสเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวกันในคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็กลุ่มดาว Centaurus จริงๆตัว Centaurus เนี่ยมันมีอีกกลุ่มดาวหนึ่งที่น่าจะเป็นที่รู้จักมากกว่าคือกลุ่มดาวคนยิงธนูเนาะ ก็เป็น Centaurus อีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ แต่ว่า Centaurus คนนี้เนี่ยฮาดาเนี่ยไม่ค่อยไม่ Centaurus ที่ชื่อไครอนเนาะ ไม่ใช่ฮาดา ฮาดาเป็นชื่อดาวฤกษ์ Centaurus เนี่ยก็ไม่ได้ดังมาก แต่ว่าเป็นกลุ่มดาวขนาดใหญ่ทางท้องฟ้าทิศใต้เนาะ โซนด้านบนจะเป็นโซนที่มันมืดๆเนาะ จะมีกาแล็กซี่ให้เห็น โซนด้านใต้ก็จะเป็นโซนที่มีดาวแน่นๆ ก็จะมีวัตถุท้องฟ้าให้ดู เนาะ กลุ่มดาวนี้ค่อนข้างหลากหลาย เป็นรูปคนยังไง ก็จะมีดาวตรงนี้เป็นขาหน้านะ แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นตัว แล้วก็ตรงนี้ขาข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็คือบนบริเวณศีรษะของเขาเนาะ ศีรษะก็จัดการกางแขนอีกข้างนึงเพื่อไปจัดการเจ้าหมาป่าลูปัสนั่นเอง อันนี้คือกลุ่มดาว อะไร กลุ่มดาว Centaurus นั่นเองนะครับ กลุ่มดาวนี้ มันอยู่ตรงกับกลุ่มดาวหญิงสาวเนาะ อยู่ในแนวเดียวกับกลุ่มดาวหญิงสาว เพราะฉะนั้นเดือนที่จะไม่สามารถสังเกตเห็นกลุ่มดาวนี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงราวๆเดือน 3 เดือนนี้หลักๆนะ ก็คือกันยายนตุลาคม แล้วก็พฤศจิกายนนะ 3 เดือนนี้จะสังเกตกลุ่มดาวนี้ค่อนข้างยากนะ กลุ่มดาวนี้สังเกตได้ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนจะสามารถเห็นได้แทบจะตลอดทั้งคืนนะ แต่ว่ากลุ่มดาวนี้เราขึ้นเขาจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ ขึ้นมาเต็มทั้งกลุ่ม สมมติว่าอย่างขึ้นตอน5ทุ่ม สูงเหนือขอบฟ้าก็ประมาณตีหนึ่ง แล้วตกลงไป นะ ในเวลาประมาณราวตีสาม คือจริงๆมีเวลาอยู่บนท้องฟ้าประมาณ4ชั่วโมง ถ้านับเฉพาะขอบด้านล่าง แต่ถ้านับทางขอบด้านบนเนี่ย เขาก็อยู่ค่อนข้างนานเลยทีเดียวตรงหัวของเจ้า Centaurus เนี่ย นะ สรุปง่ายๆก็คือเป็นช่วงเดือนเมษายนเนี่ย สามารถเห็นได้ช่วงกลางดึกนะ แต่ถ้าเกิดต้องการดูพฤษภาคม มิถุนายนก็จะเป็นช่วงหัวค่ำ นะ ถึงกรกฎาคม ถ้าสมมติว่าต้องการดูช่วงเช้ามืดล่ะ ก็ต้องมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมเนาะ ส่วนเดือนที่เป็นรอยต่อตรงใกล้ๆกับเดือน ตุลาคมเนี่ย บวกลบประมาณ2เดือนสังเกตค่อนข้างยากนะ เนื่องจากขึ้นตก แทบจะเฉียดๆพร้อมๆกับดวงอาทิตย์เลยทีเดียวนะ กลุ่มดาวนี้เหมาะสำหรับท้อง หรือว่า ท้องฟ้าทิศใต้ที่ไม่ได้โล่งมาก ท้องฟ้าทิศใต้ที่ค่อนข้างโล่งนะครับ แล้วก็มีขอบฟ้าทิศใต้ที่ชัดเจน อาจจะอยู่ใน ภาคใต้จะสังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดครับ เอาล่ะ วัตถุท้องฟ้ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย ครับสำหรับกลุ่มดาวนี้ก็จะมีวัตถุท้องฟ้าที่ให้ดูเนี่ยก็จะมีนี่ครับโอเมก้าเซนทอรีนะซึ่งอยู่บริเวณใจกลางของกลุ่มดาวเนาะ เวลาลากเราก็จะลากจากตรงนี้เนาะจากดาวดวงนี้ เบอร์ดันเนี่ยก็คือ จากบริเวณขาหน้าของเจ้า Centaurus เนี่ยขึ้นไปประมาณราวๆ6องศาเนาะ โอเมก้าเซนทอรีเนี่ยเป็นวัตถุท้องฟ้าที่ค่อนข้างสวยโดดเด่นมากเลยเป็นกระจุกดาวทรงกลมอันดับความสว่างประมาณ 3.6 เนาะสามารถใช้กล้องสองตาสังเกตเห็นได้เห็นมาตั้งนานแล้วแต่ก่อนคิดว่าเป็นดาวแต่จริงๆเป็น กระจุกดาวทรงกลมนะ โอเคอีกวัตถุหนึ่งก็คือนี่ Centaurus A นั่นก็คือเป็นกาแล็กซี่ที่อันดับความสว่างประมาณ6เนาะกาแล็กซี่นี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อยู่ในกลุ่มดาวนี้ลักษณะก็คือจะเป็นแบบมีแถบๆดำๆเป็นแถบเมฆดำๆพาดผ่านเนาะกลุ่มดาวนี้เนี่ย ก็มีกาแล็กซี่อยู่หลายอันแล้วก็ Centaurus A เนี่ยก็ จากการศึกษาก็ค้นพบว่าจริงๆมันมีหลุมดำอยู่ใจกลางค่อนข้างขนาดใหญ่เลยทีเดียว กาแล็กซี่นี้จริงๆก็มีความลึกลับอยู่มากๆเลยล่ะ กาแล็กซี่ จริงๆเนี่ยมัน ห่างออกไปจากเราเนี่ยห่างขนาดไหนก็ประมาณ12ล้านปีแสงก็คือค่อนข้างไกลเลยทีเดียวเลย แล้วการแผ่คลื่นรังสีเอ็กซเรย์คลื่นรังสีต่างๆออกมาไปหมดเลย ซึ่งก็ทำให้เขาพิสูจน์ได้ว่ามันมีหลุมดำอยู่ที่ใจกลางของกาแล็กซี่นี้นั่นเอง โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าเนาะสำหรับ ดาวที่ อดพูดไม่ได้เนาะ ไรเจลเคนทอรัส เป็นดาวฤกษ์ที่ระบบนี้ใกล้เรามากที่สุดนะครับ ซึ่ง อย่าสับสน Alpha Centauri คือดวงซ้าย Beta Centauri คือดวงขวา แต่ Alpha Centauri เนี่ยหรือว่า Rigel Centaurus เนี่ย หรือว่าชื่อเล่นก็คือ Rigel Kent ก็คือเท้าของเซนทอร์เนี่ย Rigel Centaurus เนี่ยก็คือ ดวงนี้เนี่ยจริงๆประกอบไปด้วยดาวฤกษ์3ดวงเนาะแต่เรามองเห็นเป็นดวงเดียว เนาะ Rigel Centaurus เนี่ยก็คือจะเป็นดาวฤกษ์สีส้มๆทางด้านซ้ายทางด้านทิศตะวันออกของกลุ่มดาวดวงอื่นเนาะ ทีนี้ก็คือ ในเป็นชื่ออาหรับถ้าชื่ออาหรับเขาก็จะเรียกว่าฮาดากับแวนส์ก็คือแปลว่า ground and weight ก็คือแปลว่าพื้นแล้วก็น้ำหนักเนาะก็คือมันเป็นขาแล้วก็ค่อนข้างอยู่ใกล้ๆขอบฟ้าเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักเนาะ สำหรับคนจีนเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าเป็นนานเมินเนาะ ซึ่งก็คือหมายถึงว่าเป็นประตูสู่ทิศใต้นั่นเองนะเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ทางทิศใต้ที่สำคัญมากๆเลยสว่างค่อนข้างมาก Alpha Centauri เนี่ยก็คือจะมี การโคจรรอบกันเนาะก็คือจะมีดาวฤกษ์หลักอยู่ตรงกลางแล้วก็โคจรหมุนติ้วๆๆๆรอบๆอย่างนี้เนาะซึ่งรอบหนึ่งจะประมาณราวๆเกือบ80ปีเลยทีเดียวเนาะเป็นดาวคู่ นี่ครับอันนี้คือภาพที่เราต้องรู้เลยก็คือว่า ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยขนาดประมาณรูปด้านขวาเนาะ Alpha Centauri A เนี่ยใหญ่กว่าเราหน่อยนึง Alpha Centauri B เล็กกว่าเรานิดนึงและ Proxima Centauri เนี่ยเล็กที่สุดแต่เป็นดาวแคระแดงเล็กๆซึ่งใกล้ดวงอาทิตย์เรามากที่สุดนะประมาณ4ปีแสงนะ ก็คือเทียบกันแล้วทั้งระบบเนี่ยก็คือมันใกล้เรามากๆเลยแหละ ปัจจุบันเนี่ยก็คือไอ้เจ้า Centaurus เอเนี่ยไอ้ไลจิล Centaurus เนี่ยเชื่อกันว่าอาจจะมี ดาวเคราะห์อยู่เนาะซึ่งการศึกษาเนี่ยเขาก็พยายามศึกษากันมาอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาก็ ในเดือนตุลาคม 2555 เนี่ยเขาก็ค้นพบว่ามีดาวเคราะห์ขนาดประมาณโลกเนี่ยโคจรรอบๆอัลฟาเซนทอรีบีนะที่ระยะประมาณ 6 ล้านกิโลเมตรแล้วก็รอบการโคจรเนี่ย1ปีบนดาวเคราะห์ดวงนี้3วันบนโลกนะฮะสั้นมากๆเลย ซึ่งก็เป็นดาวเคราะห์ที่ค่อนข้างใกล้โลกที่สุดเลยนะในปี 2012 เนาะ แต่ว่า หลังจากนั้นเขาก็ มีข้อมูลต่างๆที่แบบอาจจะมาหักล้างว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็น ไอตอนนี้อาจจะต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมา confirm ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จริงๆมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนาะ แต่ผมก็อาจจะต้องรอดูว่าข้อมูลอื่นๆจะเป็นยังไงอาจจะมีหรือไม่มีก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะคือเคยมีการประกาศว่าจะมีการค้นพบแต่ว่าพอตอนหลังเขามาพบข้อมูลมันอาจจะไม่ใช่เนาะใกล้ขนาดไหนถามใจดูดาวฤกษ์คือดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางคือสีเหลืองๆเนาะแล้วก็ Proxima Centauri คือสีแดงๆตรงกลางไง ทีนี้เราลองมาดูเดินทางไปยังดาวเคราะห์ หรือว่าดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ที่อาจจะมีแล้วก็ดาวฤกษ์ดวงนี้นะอ้าวล่ะไปที่จุดกลางและเรากำลังเดินทางไปเลยครับ เดินทางจากดวงอาทิตย์มาแล้วนะวืบ โอ้ ถึงแล้วไลเจลเคนทอรัสเนาะนี่คือไลเจลก็จะมีอัลฟา 1 อัลฟา2เนาะซึ่งเป็นดาวฤกษ์คู่กันอ้าว แล้ว Proxima Centauri ล่ะ Proxima Centauri ล่ะ อยู่ไหนนะอ้าว หาเลย นี่ครับ Proxima Centauri ก็คืออยู่ตรงนู้นเนาะจะเห็นว่าอันเนี้ย Proxima Centauri เนี่ยดวงเล็กมากเลยเนาะเป็นดาวแดงขนาดเล็กๆที่แบบมองแล้วก็คือแบบแทบจะมองไม่เห็นเลย เป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็กที่แบบดาวแคระแดงขนาดเล็กที่แบบแทบจะไม่รู้จักเลย มันดูแบบ ไม่ค่อยสว่างเลยเนาะ แต่ลองไปเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นเนี่ยก็คือ ลองดูสิ เมื่อเทียบกับตรงนี้ ไลเจลเคนทอรัสเนาะอัลฟา 1เนาะ แล้วก็ ลองไปที่ดูกับอัลฟา2เนี่ยก็คือ จะเห็นว่าไอ้เจ้า Proxima Centauri เนี่ยนะ มันค่อนข้างไม่สว่างเลยแหละ เนาะ อันนี้ก็คือเราลองมองไปบนท้องฟ้านะProxima Centauri ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ว่าไปแล้ว ระบบตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้าง ดูแล้ว ใกล้ๆกับเรากลุ่มดาวก็คล้ายๆกับของเราเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากเรามากไง อ้าวสุดท้ายอันนี้ดาวซิริอัสเนี่ยขยับตำแหน่งมาเลยนะเพราะว่า มันค่อนข้างใกล้ไงดาวซิริอัสมันก็เลยขยับเลื่อนตำแหน่งมา แล้วเราลืมดาวดวงนึงไปหรือเปล่า ดวงนี้เนาะ ดวงอาทิตย์เราล่ะ ดวงอาทิตย์หายไปไหน นู่น ดวงอาทิตย์ดวงเท่านี้เองนะ ดวงอาทิตย์เราเนี่ย ความสว่างนิดเดียวเอง เห็นไหม เมื่อเทียบกันแล้ว อันนี้อยู่ในระยะ4ปีแสงในดวงอาทิตย์เราเนี่ย สว่างเท่าไหร่ อันดับความสว่าง0คือไม่ค่อยสว่างเลยสรุป เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องความสว่างของดาวฤกษ์อะไรต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างด้วยเนาะ โอ้ กลับมาที่โลกเราดีกว่า แล้วเราพาไปดูวัตถุท้องฟ้าอื่นๆกันดีกว่านะครับ โอเค ไปกันเลย ครับ สำหรับกลุ่มดาว Centaurus ก็เป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่เนาะบนท้องฟ้าเลย กลุ่มดาวนี้เนี่ยก็ในเทพนิยายกรีกเขาหมายถึงเทพไครอนเนาะ ซึ่งก็คือเป็นอาจารย์ของเฮอร์คิวลิสนะ แล้วก็เทพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซอุส อาคิลิส อะไรต่างๆเนาะ โอ้โห เป็นพระอาจารย์นั่นแหละสรุปนะ ก็คือสำหรับ Centaurus เนี่ยก็คือเป็นคนดัง ของเทพนิยายกรีก แต่ว่าดันถูกลูกศรอาบยาพิษของเฮอร์คิวลิสโดนโดยแบบไม่ได้ตั้งใจเนาะ เขาก็มีความเจ็บปวดเป็นอย่างมากเนาะ แต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นลูกเทพ เขาก็คือเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เขาก็เลยต้องไปขออ้อนวอนให้ซูสบอกว่า ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าขอไปเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้า ขอให้ชีวิต ขอให้แบบเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับคนทั่วไปเนาะ แล้วเขาก็เลยมาเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้านี่แหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องเทพนิยายของกรีกเขาว่าประมาณนี้เนาะ กลุ่มดาวนี้ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย ลักษณะของกลุ่มดาวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่มีดาวสว่างข้างล่างก็คือ อัลฟากับเบต้าเซนทอรีเนาะ หรือว่าจริงๆก็มีชื่อเหมือนกันก็คือไรเจลเคนทอรัสกับฮาดานะ Proxima Centauri ก็เป็นดาวที่อยู่ใน อัลฟาเซนทอรีซึ่งใกล้โลกที่สุดนั่นเอง วัตถุท้องฟ้าอะไรอื่นๆเนี่ยก็จริงๆก็มีอีกหลายกลุ่มเลยเนาะ ทีเนี้ย ในนี้เขาจะเขียนว่าเป็นเฮอราคลีสเนาะ ซึ่งเฮอราคลีสก็คือเฮอร์คิวลิสนั่นแหละ แต่เป็นชื่อกรีกกับโรมันนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวัตถุท้องฟ้าดีกว่า ก็ขอแนะนำ Alpha Centauri เนาะ ซึ่งจริงๆเป็น Multiple Star System ก็คือเป็นดาวฤกษ์ที่เป็นระบบดาวฤกษ์ที่ใกล้เรามากที่สุดนะ ก็คือ 4 ปีแสงเท่านั้นเอง ห่างออกไปก็จะมี Alpha Centauri A Alpha Centauri B แล้วก็ Proxima Centauri หรือ Alpha Centauri C ซึ่งเป็นดาวแคระแดงที่ใกล้ที่สุดนะครับ เอาล่ะ และทีนี้ก็จะมีดาวอีกดวงหนึ่งก็คือเป็น Beta Centauri ก็คือฮาดาเนี่ย แต่ว่าเขาห่างไปตั้ง 348 ปีแสงนะ ไกลมากๆเลย แต่เขาเป็นดาวยักษ์สีน้ำเงินขนาดใหญ่เลยทีเดียว เอามาละ เรามาดูวัตถุท้องฟ้าอื่นนอกจากดาวฤกษ์มีอะไรอีก Centaurus A ครับ กาแล็กซี่ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลย Centaurus A เนี่ย เป็นกาแล็กซี่ที่ ค่อนข้างใกล้ เรามากๆอันนึงเลย ถ้าไม่นับพวก กาแล็กซี่แอนโดรเมดาอะไรพวกนี้เนาะ Centaurus A เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะมีแถบๆอยู่เมฆตรงกลางเป็นกาแล็กซี่ ลักษณะคล้ายๆกาแล็กซี่รูปกังหันเนาะแล้วก็มี supermassive black hole หรือว่าหลุมดำขนาดใหญ่อยู่บริเวณใจกลางนะครับ Centaurus A เนี่ยเขาก็ อยู่บริเวณใจกลางแล้วก็ เป็นวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจมากๆเลย อีกอันนึงก็คืออันนี้เป็นวัตถุท้องฟ้าที่แต่ก่อนเขาคิดว่าเป็นดาว ชื่อว่าดาวโอเมก้าเซนทอรีแต่จริงๆอ่ะ เขาเป็นกระจุกดาวขนาดค่อนข้างใหญ่ระดับความสว่างเนี่ยประมาณ 3.7 แล้วก็ห่างไปประมาณ 15,800 ปีแสงเนาะ ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็โอเมก้าเซนทอรีเนี่ยค่อนข้างจะมีฝุ่นฟุ้งๆ แล้วก็มีดาวฤกษ์เต็มไปหมด สวยมากๆเลย มองด้วยกล้องสองตาในฟ้ามืดๆ เห็นได้นะครับ กาแล็กซี่อื่นๆก็จะมี NGC 4945 เนาะ แล้วก็จะมีกาแล็กซี่อื่นๆ อีกหลายอย่างก็เช่นกาแล็กซี่ 4650A เนาะ เป็น Polar Ring Galaxy เนาะ ก็จะมีวงแหวนอยู่ตรงขั้วของสองข้างของกาแล็กซี่นะ แล้วก็จะมี Blue Planetary เนาะ ก็คือเป็นPlanetary Nebula หรือว่าซากดาวระเบิดนะ ซึ่งก็คือ NGC 3918 เอง วัตถุท้องฟ้าแปลกๆเยอะเลย มี NGC 4622 นี่ผมว่านี่แปลกมากเลย เป็น Spiral Galaxy หรือว่า Galaxy รูปกังหันเนาะ หันด้านที่ด้านบนมาหาเราเนาะ ลักษณะเนี่ยเหมือนเป็นวงกลมอยู่ตรง ล้อมรอบเลยเนาะ แล้วก็ยังมี NGC 5090 กับ 5091 ที่เป็นกาแล็กซี่ที่แบบเหมือนกำลังจะชนกันเนาะ อันนี้ก็คือจะมี 5090 5091 ก็คือมีกาแล็กซี่อันนึงอยู่ข้างซ้ายกำลังจะชนกับกาแล็กซี่ทางด้านขวาเนาะ แปลกมากๆเลย คือกาแล็กซี่หลายๆอันในตรงนี้ก็เป็นโซนที่แบบค่อนข้างแปลกประหลาดเนาะ อันนี้ NGC 5408 เป็น Irregular Galaxy เนาะ มีกาแล็กซี่ครบทุกแบบเนี่ย อันนี้อันดับความสว่างอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ 12.2 เนาะ แล้วก็ ลักษณะเป็นกาแล็กซี่ไร้รูปร่างเนาะ มองแล้วงงๆ แล้วก็จะมี NGC 4603 โอ้ย กาแล็กซี่คือเยอะมาก นี่เป็นกาแล็กซี่รูปกังหันนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในแนวใกล้ๆทางช้างเผือกเนาะ กาแล็กซี่ อาจจะไม่ได้เห็นเยอะในโซนที่มันใกล้ทางช้างเผือกตรงแถวๆทางด้านใต้ของกลุ่มดาว แต่ทางด้านบนเนี่ยมันเป็นโซนที่มองไปด้านนอกกาแล็กซี่เรา ก็เลยมีกาแล็กซี่เห็นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ โอเค อันนี้ดูกันอย่างจุใจเลยทีเดียวสำหรับกลุ่มดาวนี้เนาะ มีทั้งกาแล็กซี่กระจุกดาว แล้วก็ยังมีดาวฤกษ์ที่ใกล้เราอีกด้วยเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของ Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ